เย้มามา
อ่าขอแนะนำเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้เนาะเป็นเครื่อง
เอาวิดีโอ
F6 800 วัตต์นะครับเนาะตัวนี้ครับจะมีลิ้นชักใส่เงินไว้ด้วย ตัวนี้นะเป็นแก้วใส่เก็บแก้วเก็บขวดเนาะครับเนาะเป็นช่องตัวนี้นะตัวนี้ใส่ของได้
ตัวนี้ใส่ของได้ขอโทษค่ะ
ตัว ครับ เห็นไหมครับ
เปิดหน่อย
เดี๋ยวครับ
เปิดเปิดก้อนค่ะ
นะ
เปิดก้อนคำว่าใส่ของได้
ครับตัวนี้นะ
เนี่ยมีมอเตอร์มาไหม
ครับอยู่ข้างล่างเนาะตัวนี้นะ
ตรงนี้ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช่ไหมคะ
อ่าไม่มีครับตัวนี้นะ
ไม่มีใช่ไหม บ่เสียไฟ เจ้าอย่าเว้า
ตอนนี้เปิดนะครับเนาะ
เจ้าหามเว้า
safety นะเปิดอ่า EMC เปิด
ไม่มีคำว่าสตาร์ทอะไรทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ครับ เปิดตัวนี้ตามลูกศรนะอันนี้อ้อยหมุนเข้า power ไฟจะขึ้นนะครับเนาะไฟโชว์ เกิดอะไรฉุกเฉินปิด stop ทันทีไว้เลย
อืม
นะครับเนาะเปิดตัวนี้หยุด อ้อยหักถอยห้ามเอามือเข้าไปเหยียบแย่จับถอยเอา
อ๋อ น่ะ คือสำคัญเด้อ
นะครับนะหยุด
อ้อยหักและอ้อยถอยห้ามเอามือไปแย่
ครับ ทีนี้เปิดนะครับนะ
เนี่ยสำคัญที่สุดเลย
test เราตัดอ้อยเป็นปากฉลามนิดนึงร้านจะได้เข้าง่ายๆเนาะครับเนาะ
ถ้าไม่ตัดเป็นปากฉลามนี่
เข้าไม่ได้
จะเข้าไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ่า มันจะขาดข้อครับ มันมันใหญ่นะนะ
อ๋อ มันจะขาดข้อ
อ่ะ
เราไม่ต้องมาจับใช่ไหมคะ
ต้องจะเนี่ยอ้อยใหม่นะครับ
จับได้ไม่เป็นไร นี่รับกินขี้อ้อยอะ
โอ้ยถ่ายวิดีโอไปเลยเนี่ย
แหง
ดีบ่
แหงเลย
ครับดูได้เลยครับจับได้เลยครับทั้งหลัง
นี่เลยครับไม่มีน้ำหวานเลย